เกิดอิหยังขึ้นกับหมอลำใจเกินร้อยของพระเอกบอยศิริชัยนะคะพี่น้อง เมื่อค่ำคืนก่อนที่ผ่านมาที่เพิ่นไปทำการแสดงอยู่จังหวัดจังหวัดหนึ่งนะคะแล้วก็มีแฟนเพลงด้านหน้าเวทีนี่ล่ะปาขวดนะคะขึ้นไปบนเวทีขณะที่หมอลำเพิ่นกำลังทำการแสดงอยู่นะคะ
อืม
สำหรับเหตุการณ์นี้มันเป็นจังไดพ่อใหญ่
อืมก็คือเรื่องของเรื่องเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มีอยู่ว่า
ค่ะ
เรื่องน่ะก็คือมีคนให้ว่าขี่เราซะไป
ค่ะ
เออช่วงเพิ่นกำลังล่ำเรื่องต่อก่อนอยู่
ค่ะ
แล้วไปขออ่าเพียงเต้ยเพิ่นสิเต้นนั่นละเออเพิ่นอยากเต้น
อืม ไปเร่งให้หมอลำเต้ยว่าซั่นเถาะ
เออไปเล่งให้หมอลำเต้ยเต้ยเต้ยเออพ่อเศร้าล่ำแล้วพ่อพ่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออบ่ต้องเล่นแล้วตลกเต้ยเลยเต้ยเลย
ค่ะ
เออแล้วหมอลำเออตลกนั่นละอืมตลกก็เลยก็เลยเป็นหยอกเพิ่นแน่อยู่ดอกก็เลยว่าอ่ะสิมาเล่งหยังกระดอกกระเดียแท้เออเงินก็บ่ได้ออกซอยเจ้าภาพเพิ่นจักบาทนะ
อืม มันก็เป็นสไตล์ของหมอลำค่ะเป็นสไตล์ของตลกเนาะเพิ่นก็เว้า
เออ ก็แล้วแต่มุมมองหมองหันแต่ว่าบัดที่นี่มันก็เลยเฮ็ดให้อ่าผู้นั่นละ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็สิด้วยเมาน้ำนั่นละบ่พอใจ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เออบ่พอใจก็เลยได้ดึงขวดนั่นละขึ้นไปเทิงเวทีไข่เปียงมันบ่ถึกกันหมู่หมอลำ
อืม อืม ซั้นถูกหัวคนเฮ็ดจั่งใดล่ะ ซั้นถูกหัวหมอลำเฮ็ดจั่งใดล่ะบัด
โอ้ยก็
สิบ่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตซะบ่
ก็สิเป็นเรื่องเป็นราวตัวก็สิว่าทำลายร่างกายกันอีกเนาะ
โอ้ ก็สิทำร้ายร่างกายกัน
เออก่อกวนป่วนงานเพิ่นอีก
ค่ะ
เออ
ไปเบิ่งหมอค่ะ
แล้ว ไอ้ที่ว่าเมื่อที่เกิดเหตุนะ
ค่ะ
ทางวงหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยเพิ่นบ่ได้มีไลฟ์สดถ้าแม่นไลฟ์ถ้ามีไลฟ์สดก็ยังทุกทุกเทื่อนั่นเฮาสิเห็นเลยเพราะว่าเหตุเกิดมันเกิดอยู่หน้าเวทีอ่าแล้วก็คนผู้นี้ก็เต้นอยู่ทางนั้นล่ะเต้นเต้นแล้วก็กินเหล้ากินเบียร์แล้วก็เมานะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม อืม
เออแล้วก็ขอขอดูต่อดูอืม
อืม
ก็คืออารมณ์เมานั่นแหละเนาะพี่น้อง
อืม
จนถึงกับขนาดว่าบอยศิริชัยเพิ่นบ่สำบายใจ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงว่าหมอลำ
ค่ะ
โดยเฉพาะหมอลำทำนองขอนแก่น
ค่ะ
อืมการละเล่นการเล่นมันมีแบบมีระบบของมันโยเป็นบ่ล่ะมันเป็นจังไดก่อนขั้นแรกสมมุติว่าเริ่มล่ำสามทุ่มจังซี่เอา
ค่ะ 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 คือจั่งหมอลำกลอนมันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะพ่อใหญ่
อืม
หมอลำซิ่งมันก็สิเป็นเอกอีกแบบหนึ่งอ่า
อืม
หมอลำหมู่เพิ่นสิแบ่งออกเป็นช่วงๆก็สิมีประมาณสามช่วงนะคะ
อืม อืม
ช่วงตั้งแต่ประมาณสามทุ่มไปนี่ก็สิเป็นช่วงโชว์วงว่าซั่นเถาะ
เออ
ค่ะ เป็นช่วงโชว์วงต่อ
เล่นเล่นตลกร้องเพลงวาไรตี้ไปจนฮอดประมาณห้าหกทุ่ม
ค่ะ ค่ะ ก็สิเริ่มเข้าสู่อ่าลำเรื่องต่อกลอน
อืมเป็นนิทานเป็นนิยายหยังก็ว่าไปเนาะ
นะคะ แม่นค่ะเป็นเรื่องต่อกลอน
อืม
ซึ่งสำหรับหมอลำหมอลำอ่าหมู่แม่นบ่พ่อใหญ่
อืม
อ่า เรื่องลำเรื่องต่อกลอนนี่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของหมอลำหมู่เลยเดะ
อื
ค่ะ มันเป็นเรื่องราวสมัยผู้เฒ่าผู้แก่จั่งซี้เพิ่นไปฟังเนาะพ่อแม่เฮาจั่งซี้เพิ่นไปฟังเพิ่นก็ไปเบิ่งช่วงนี้ล่ะ
อืม อืม ไปฟังเอานิทานอีหลี
ค่ะ แม่นแล้วก็ช่วงสุดท้ายมันจั่งสิเป็นช่วงที่ว่าเต้ยลา
อืม อืม
นะคะ เพิ่นสิแบ่งออกเป็นช่วงๆเพราะว่าหยังเพราะว่าแฟนคลับของหมอลำนี่มันมีหลายช่วงอายุพ่อใหญ่
หลายวัย
ช่วงวัยรุ่นนะคะช่วงวัยรุ่น
อืม
ช่วงผู้เฒ่าผู้แก่
เด็กน้อยจั่งซี้ก็สิมักเบิ่งตลกตะหยังไปแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ ค่ะ ในส่วนของผู้เฒ่าผู้แก่นั่นเพิ่นไปนั่นเพิ่นไปฟังอ่าจุดมุ่งหมายของเพิ่นก็คือไปเบิ่งลำเรื่องต่อกลอนนั่นล่ะไปเบิ่งลายลายแคนไปฟังลายแคนไปฟังลำเรื่องนั่นล่ะ
อืม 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 อืม
ส่วนมากผู้เฒ่าเนาะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะ วัฒนธรรมของหมอลำมันก็เปลี่ยนไป
อืม
เปลี่ยนไปญ้อนหยังพ่อใหญ่
เขาเอิ้นว่าหมอลำกลายพันธุ์แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเฮ็ดเอาตามใจ ตามใจคน
แฟนคลับ
เออ
ค่ะ
คุมื้อสิเห็นว่าผู้เฒ่าผู้แก่ซะแท้นี่ เพิ่นสิบ่ใครไปฟังลำแล้วเดะ น้อยนักน้อยหนา
แม่น ค่ะ
เออ มันต่างกันกับสมัยตั้งกี้ สมัยตั้งกี้ผู้เฒ่าปูสาดเคี้ยวหมาก
หอบสาดหอบอันนี้ไปเนาะ
เออ เออ คันหนาวๆก็ดังไฟผิงไปนำ
ค่ะ แม่น
เบิ่งจนว่าฮอดซอดแจ้ง นี่คือกลุ่มผู้เฒ่า
อยู่ ค่ะ อยู่เป็นหมู่หมอลำจนว่าฮอดสอดแจ้งสมัยผู้เฒ่าสมัยแต่กี้
อืม อืม คุมื้อนี้ผู้เฒ่าบ่ไปแล้ว
ค่ะ
หนึ่งล่ะวัยรุ่นก็กินเหล้าเมายาก็กวนกันตีกัน
ค่ะ ค่ะ
สองก็คือหมอลำก็เริ่มปรับเปลี่ยนเอาโชว์ขึ้นมาหลายกว่านิทาน
ค่ะ ค่ะ
เออ เอาใจนั่นล่ะ เอาใจคนเต้ยอย่างเดียวเต้ยอย่างเดียวเป็นจั่งใดบัดนี้พอฮอดตีสามตีสองตีสามวัยรุ่นน็อกเมาแหน่เพิ่นบ่อยากฟังนิทานเมียเบิด
ค่ะ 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 หนีกลับบัดนี้ก็บ่มีผู้ผู้
อืม
อั่น ผู้อยู่จนว่าสอดแจ้ง
แม่น
ตั้งแต่กี้ขี่ตะเวนขึ้นเนาะพ่อใหญ่เนาะพ่อแม่เราจั่งพาลูกพาหลานกลับ
อืม
จนว่าสิเก็บเวทีช่วยหมอลำพู้นล่ะ สมัยตั้งแต่กี้ไปฟังลำตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพ่อแม่พาไปแต่ว่าคุมื้อมันก็กลายพันธุ์แล้วเรียกว่าหมอลำกลายพันธุ์ค่ะ
อืม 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 ต่อไปนี่หมอลำบ้านเราถ้าบ่สืบสานต่อยอด หรือว่าอนุรักษ์ไว้แบบดั้งเดิมแหน่จักหน่อย
ค่ะ
ต่อไปสิบ่มีคำว่าหมอลำเด้อพี่น้อง
ค่ะ
เออสิเป็นแบบว่าออกมาเว้านิทานอ่าเปิดโตจักหน่อยลำเปิดโตว่อนแฟนอิหยังก็ไปเลย
ค่ะ ค่ะ
เออวาไรตี้โชว์เพลงใหม่เพลงไอ้ตามกระแสเพลงฮิตอิหยังก็ว่ากันไปเนาะ
ค่ะ
ต่อไปสิบ่มีลำเรื่องแล้ว
เราสิหาเราสิหาฟังยากแล้วเดะต่อไปถ้า
แม่น
ถ้าเป็นแบบนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
แล้วการกระทำของชายคนดังกล่าว ถ้าถ้าเป็นหมอลำเพิ่นถือเด้ เพราะว่าเวทีคือคือหม้องทำมาหากินของเพิ่นเพิ่นมีอะอ้อมีครู
ค่ะ เพิ่นมีอ้อมีคู
เออเพิ่นมีครูบาอาจารย์
ค่ะ
การที่ดึกขวดโยนขวดไปจั่งซี้เพิ่นถือว่าเป็นเป็นการลบหลู่
แม่นค่ะ
แต่ว่านี่ดีเด้ว่าถูกบอยศิริชัยซื่อๆ
ค่ะ
เพิ่นก็มาชี้แจงนั่นล่ะบอยก็ออกมาเว้าว่า
ค่ะ
เออจั่งซี้เด้อพี่ครับจั่งซั้นจั่งซี้
ค่ะ
เออหมอลำมันฮอดช่วงนี้จั่งซี้เออก็ต้องมันมันสิเอาตามใจคนบ่ได้นั่นน่ะเว้าง่าย
เอาให้มันถูกใจทุกคนเป็นไปบ่ได้ว่าซั้นเถาะ
ๆแม่นมันมีสคริปต์อยู่แล้วเนาะ
แล้ว ค่ะ พ่อใหญ่เว้ามาถึงหม้องนี้ที่ว่าหมอลำเพิ่นมี เพิ่นมีครูเนาะ ของใช้ทุกอย่างของหมอลำเพิ่นมีครูหมด
แม่น
พ่อใหญ่ ของใช้ทุกอย่างเลยของหมอลำนี่เพิ่น เพิ่นสิมีครูบาอาจารย์ของเพิ่นหมด เราสิสังเกตว่าเวลาศิลปินขึ้นทำการแสดงเพิ่นมีการไหว้เวทีก่อนเดะ
อืม
ก่อนสิขึ้นทำการแสดง
ไหว้เวทีไหว้
แม่น
ไหว้ปู่พ่อแก่พู้นตั่ว
ค่ะ แล้วการที่อ่า
อืม
มีคน โยนขวดขึ้นไปเทิงเวทีจั่งซี้มันก็เป็นการลบหลู่เนาะบ่ให้เกียรติเนาะครูบาอาจารย์ของเพิ่น
อืม แม่น อืมบอยศิริชัยเราก็ว่าเราบ่พอใจอยู่
นะคะพี่น้อง ค่ะ
เออแต่ว่าก็ตามสไตล์เรานั่นล่ะเราก็เป็นคนเว้าเอาเหตุผลไปหนา
ค่ะ เอาเหตุผลเป็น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 นำหน้าอยู่แล้วล่ะสำหรับพระเอกบอย
เออแล้วแม่น เออถ้าฮ้อนใส่ฮ้อนใส่กันมันก็สิบานปลายเพิ่นก็อธิบายฟังว่าเออนี่จังซี่จังซี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออถ้าสิเอาตามใจเจ้าผู้เดียวก็คือหมอลำก็อันนี้บ่ได้คือกัน
แม่น
ไปบ่ได้
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องขอบคุณเจ้าภาพมื้อนั้น
ค่ะ เป็นจั่งใดพ่อใหญ่
อ่าทางบอยศิริชัยบอกว่าน่ารักอีหลีหมอลำบ่ทันได้ลำ
ค่ะ ค่ะ
อืมเอาเงินมาจ่ายแต่ทุ่มหนึ่งเออคือสุดยอดอีหลีเออแล้วสำหรับหมอลำใจเกินร้อยคิวงานนี่ก็ถือว่าฮอตว่าปังเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออคิวงานนี่หลายอีหลี
ตั้งแต่ต้นฤดูกาลมาพู้นล่ะสำหรับอ่าหมอลำใจเกินร้อยเนาะพ่อใหญ่เนาะยิ่งช่วงนี้อ่ากระแสก็ถือว่ากระแสของเพิ่นนี่บ่มีแผ่วเดะสำหรับพระเอกบอยแล้วก็แอนอรดีนะคะ
แม่น อืม อืม แม่น
ซึ่งล่าสุดนี่ทางด้านของแอนอรดีเพิ่นสิได้มีการปล่อยซิงเกิลออกมา
หือ
ซึ่งผลงานของเพิ่นนี่เหลือเชื่อพ่อใหญ่
เออ
เป็นปลายปากกาของบอยศิริชัย
บอยศิริชัยแต่งให้
แม่นบอยศิริชัยแต่งให้แอนอรดี ซึ่งอ่าเนื้อเรื่องนะคะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของแอนอรดี
อืม
ถือว่าเป็นคู่สร้างคู่สมกันอีหลี
ผสม ผสมผสานกับไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเพิ่นนับถือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้อิหยังเพลงหยังฮู้บ่
อ่าอิหยังก่อ
วอนปู่ซำสูงหรือหยังนี่ล่ะ
วอนปู่ซำสูงก็รอติดตาม
เออๆ
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นมีการปล่อยออกมาเป็นบางช่วงบางตอนแล้วล่ะนะคะแต่ว่ายังยังบ่ทันได้ออกมาเต็มเพลงว่าซั่นเถาะแต่ว่าก็มีแฟนคลับนะคะอ่าพากันแชร์ออกไปหลายแล้วตอนนี้
อืม อืมๆ เอ็ม วี ก็บ่ทันได้ถ่ายเด้เนาะเพิ่งอัดไปสดๆร้อนๆเนาะพี่น้อง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็เอาใจซอย
ค่ะ
ฮักศิลปินฮักหมอลำอนุรักษ์วัฒนธรรมของคนอีสานก็ต้องทำตัวให้ดีทุกภาคส่วนหมอลำก็ต้องอ่าให้ว่าอยู่ในเส้นทางของเจ้าของ
ค่ะ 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 ค่ะ
ผู้เบิ่งผู้ฟังก็ต้องอยู่ในบทบาทของเจ้าของคือกันถ้าล้ำเส้นกันก็คือทุกสิ่งทุกอย่างก็คือจบต่อไปนี้อาจสิบ่มีหมอลำ
ก็เบิ่ค่ะ แม่น โอ้ย น่าเห็นใจน่าเห็นใจหมอลำเดะพ่อใหญ่
แล้ว บ่พ่อใหญ่อยากชี้แจงก่อนสิจากลาพี่น้องไป
ค่ะ ค่ะว่า
ถ้าผู้ใดมักเต้ย
ค่ะ
ไปรถแห่ <laughs> ไปเบิ่งหมอลำซิ่งเพราะว่าหมอลำซิ่งจังซี่เพิ่นเพิ่นสิบ่คือหมอลำหมู่
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเพิ่นสิลำมีมีก่อนลำแต่ว่าเพิ่นก็ลำแล้วก็หยุดแล้วก็เล่นร้องเพลงขอเพลงได้
ค่ะ ค่ะ
เออรถแห่จังซี่คือแทบสิบ่มีลำเลยล่ะคือจวดเทื่อเดียวเลย
แม่น
แล้วเจ้ามาเบิ่งหมอลำหมู่เจ้าต้องเข้าใจ เจ้าสิเอาตามอารมณ์เจ้าบ่ได้
แม่น
เพิ่นมีสคริปต์มีหยังของเพิ่นจากสามทุ่มฮอดห้าทุ่มเอออ่าเต้นโซ่เด้อจากอันห้าทุ่มครึ่งไปจนฮอดอ่าจักตีสี่ตีห้าจังซี่ก็ลำเรื่องต่อก่อนเป็นนิทานผสมตลกผสมร้องเพลงนั่นล่ะก็บ่แม่นว่าบ่เต้ยเด้
ค่ะ ค่ะ
เออบัดยามพระเอกนางเอกสิเข้าฉากออกฉากจังซี่เพิ่นก็เห็นบ่มันก็สิมีการร้องเพลงร้องหยังกันไป
ค่ะ ค่ะ
กะกะอย่าสเอาแต่อารมณ์เฮาก็เอาเหตุผลคุยกัน
ค่ะ
เหล้ายาปลาปิ้งตั้งแต่คนดีๆกินก็ยังเป็นบ้าถ้าผีบ้ากินสิปานใดเอาฝากพี่น้องไว้นำสำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่กับอีหลาก็สิขอลาพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ